ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการพิจารณาการขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบจังหวัดสุรินทร์ ภายใต้โครงการโรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ตั้งอยู่เลขที่ สี่ศูนย์เจ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบหก ห้องเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงาน ของนายนครินทร์จินดากุล ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ได้ตระหนักและให้ความสำคัญถึงปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของครูบุคลากรและผู้เรียน เพื่อให้เป็นสถานศึกษาที่มีสุขภาพอนามัยที่ดี ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม โดยมีการดำเนินงานด้านนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหา ตามกรอบแนวทางของโครงการโรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก ในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ ด้านนโยบาย แผนการดำเนินงาน กระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก และโรคติดต่อนำโดยยุงลาย โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี มีการกำหนดนโยบายนำสู่การปฏิบัติ เพื่อสื่อสารและถ่ายทอดให้แก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน โดยมีการจัดการประชุมเพื่อชี้แจงนโยบายและทิศทางการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วม มีการจัดทำประกาศโรงเรียน มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและโรงพยาบาลชุมพลบุรี มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่เน้นกระบวนการดำเนินงานการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออก และโรคติดต่อนำโดยยุงลาย รวมทั้งมีการจัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกความรู้ความเข้าใจ เพื่อพัฒนาผู้เรียน อันนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมที่มีการประยุกต์องค์ความรู้ด้านต่างๆ โดยใช้นวัตกรรมเด็กดีบัวชมพู กับปฏิบัติการ ห้าปหนึ่งขอ เน้นการมีส่วนร่วมของโรงเรียน โรงพยาบาล ชุมชน สภานักเรียน และแกนนำของแต่ละห้องเรียน เพื่อดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ โดยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมที่ส่งเสริม และสนับสนุน เช่น กิจกรรมการอบรมปลอดลูกน้ำยุงลาย และปลอดโรคไข้เลือดออก กิจกรรมสเปรย์ไล่ยุงจากสมุนไพรในครัวเรือน กิจกรรมขวดน้ำสมุนไพรไล่ยุง กิจกรรมสามน้ำไล่ยุง กิจกรรมปูนแดงมะกรูดสูตรกำจัดลูกน้ำยุงลาย กิจกรรม cover dance ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี มีการดำเนินการสุ่มสำรวจค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายในสถานศึกษา ทั้งภายในและภายนอกอาคาร โดยพบว่ามีค่าดัชนีลูกน้ำยุงลาย ซี ไอ ต่ำ รวมทั้งมีการสุ่มสำรวจค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายภายในชุมชนที่สถานศึกษาตั้งอยู่ ได้แก่ ตำบลชุมพลบุรีหมู่ที่หนึ่ง จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลังคาเรือนทั้งหมด โดยพบว่ามีค่าดัชนีลูกน้ำยุงลาย เอช ไอ ต่ำ เพื่อให้สถานศึกษามีการประเมินสถานการณ์ในการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องและเหมาะสม เอช ไอ ต่ำ ซี ไอ ต่ำ เท่ากับชุมชนนี้มีปัญหาน้อย โดยรวม ด้านการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออกและโรคติดต่อนำโดยยุงลาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี มีการดำเนินกิจกรรมการสำรวจ และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายภายในสถานศึกษาและภายในชุมชน โดยมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอย่างต่อเนื่อง โดยการคัดกรองและสังเกตอาการเจ็บป่วยของข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน มีการรณรงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องโรคไข้เลือดออก และโรคติดต่อนำโดยยุงลาย ผ่านช่องทางต่างๆ มีการจัดทำประกาศโรงเรียน ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับโรงพยาบาลชุมพลบุรี เป็นการกำหนดนโยบายแนวทางที่จะปฏิบัติร่วมกัน สำหรับข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียนที่มีจิตอาสา มุ่งเน้นให้สถานศึกษาขับเคลื่อนงานโรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก โดยใช้สามมาตรการ และใช้นวัตกรรมเด็กดีบัวชมพูกับปฏิบัติการ ห้าปหนึ่งขอ เพื่อให้โรงเรียนและชุมชนปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก ประกอบด้วย มาตรการที่หนึ่ง มาตรการเฝ้าระวัง โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ได้จัดทำนโยบายโรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก เป็นลายลักษณ์อักษร และลงนามโดยผู้อำนวยการโรงเรียน เฝ้าระวังเด็กป่วยในโรงเรียน โดยมอบหมายให้ครูประจำชั้นและครูห้องพยาบาล ดูแลเฝ้าระวังพาหะนำโรค โดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทั้งในโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียง เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดโรคในโรงเรียน มาตรการที่สอง มาตรการป้องกันโรค ให้ครูเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียน สำรวจและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในโรงเรียนเป็นประจำทุกสัปดาห์ นักเรียนร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียนและห้องเรียน มาตรการที่สาม มาตรการควบคุมโรคในโรงเรียน คัดกรองเด็กนักเรียนโดยการวัดไข้ หากมีไข้สูงให้สงสัยอาจเป็นไข้เลือดออก พร้อมแจ้งโรงพยาบาลหรือหน่วยงานสาธารณสุขของรัฐ เพื่อดำเนินการควบคุมโรค ดำเนินการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียง ผลสำเร็จการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบ ปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ดำเนินงานกิจกรรมปลอดลูกน้ำยุงลาย และปลอดโรคไข้เลือดออก โดยใช้นวัตกรรมเด็กดีบัวชมพู กับปฏิบัติการ ห้าปหนึ่งขอ by บัวแคร์ โดยเกิดจากปัจจัยสนับสนุนที่ควรยกย่องชมเชยดังนี้ สภานักเรียนและนักเรียนแกนนำแต่ละห้องเรียน เข้าใจบทบาทหน้าที่ในภารกิจ และดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมเด็กดีบัวชมพู กับปฏิบัติการ ห้าปหนึ่งขอ by บัวแคร์ มีการประชุมวางแผน มอบหมายงาน ดำเนินกิจกรรมตามแผน ตรวจสอบ ประเมินผลการดำเนินงาน และมีการนำข้อผิดพลาด หรือข้อที่ควรปรับปรุงมาปรับแก้ในกิจกรรมต่อไป ซึ่งเป็นไปตามการตรวจสอบคุณภาพ โดยใช้วงจรการควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ ครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษาที่เข้มแข็งทุกห้อง โดยใฝ่หาความรู้ ให้ความสำคัญ ตระหนักในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ให้คำปรึกษา แนะนำ และให้ความช่วยเหลือนักเรียน และเพื่อนครู เพื่อให้การดูแลนักเรียนในเรื่องของนวัตกรรมเด็กดีบัวชมพู กับปฏิบัติการ ห้าปหนึ่งขอ by บัวแคร์ และเรื่องอื่นๆที่นักเรียนติดขัดได้เป็นอย่างดี ผู้บริหารโรงเรียน มีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการ การวางแผน มีการบริหารจัดการที่ดี ส่งเสริมการมีส่วนร่วม มีการกำกับติดตาม และประเมินผล รวมถึงการให้ขวัญกำลังใจในการทำงานเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองนักเรียนทุกคน เต็มใจ ร่วมมือกับทางโรงเรียน ประสานให้ความร่วมมือในการสอดส่องดูแลบุตรหลานของตนเองเป็นอย่างดี สนับสนุน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมและร่วมบริจาควัสดุอุปกรณ์ และงบประมาณตามโอกาส เพื่อบรรลุตามเป้าหมายและจุดประสงค์ของกิจกรรม ภาคีเครือข่ายความร่วมมือ คณะกรรมการสถานศึกษาร่วมกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ สนับสนุนการอนุมัติโครงการและงบประมาณ เทศบาลตำบลชุมพลบุรี สนับสนุนรถน้ำ บุคลากร การฉีดพ่นหมอกควัน ในการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมเพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย โรงพยาบาลชุมพลบุรี ร่วมกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ร่วมลงนามในข้อตกลงในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนต้นแบบปลอดลูกน้ำยุงลาย และปลอดโรคไข้เลือดออก มอบหมายให้เจ้าหน้าที่นักสาธารณสุขปฏิบัติการ และนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ เป็นวิทยากรให้ความรู้ อบรมกิจกรรมปลอดลูกน้ำยุงลาย และปลอดโรคไข้เลือดออก ให้กับนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ในการกำจัดยุงลายตามแหล่งเพาะพันธุ์ภายในโรงเรียน และภายในชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ เป็นวิทยากรให้ความรู้ อบรมนักเรียนในกิจกรรมปลอดลูกน้ำยุงลาย และปลอดโรคไข้เลือดออก สอดส่องดูแลนักเรียนในชุมชน รวมถึงการแจ้งข่าวสารในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออกในชุมชน โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ขอขอบคุณคณะกรรมการพิจารณาการขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบจังหวัดสุรินทร์ ภายใต้โครงการโรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุน ช่วยเหลือ และปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้โรงเรียนมีแนวทางในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรค อันจะส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี เป็นสถานศึกษาที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพ และมีสุขภาวะสมบูรณ์ในทุกมิติ ขอขอบพระคุณค่ะ